รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อคราวแสง
ลูกน้องใครก็มาตบรางวัลเอาเองนะคะ
อาทิตย์ส่อง
มีหลายฝ่ายนะคะ บริหาร ห้องฉุกเฉิน งานประกันด้วยนะคะ
ใหญ่ใครมองหา รัก กันทำไม รักบางคราพาใจก็เศร้าหมอง บางครั้งยอมให้ใจฉันสุขสันต์ เมื่อมีรักไม่จริงใจต่อกัน ทุกคืนวันผ่านมาฉันฝันไป รักคือดวงจันทร์ รักคือตะวัน รักคือไฟอันร้อนแรงไร้
หัวหน้าตบรางวัลได้เลยนะคะที่หน้าเวทีนะคะ ด้านหน้าเลยนะคะ หัวหน้านะคะ ไม่มีหัวหน้าเลยนะคะ อยากตบรางวัลขอเชิญหน้าเวทีได้เลยนะคะ ลูกน้องใครก็เชิญด้านหน้าเลยนะคะ ทั้งบริหารนะคะ ทั้งงานประกันนะคะ แพทย์แผนไทยนะคะ
ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักไม่ใช่ภูผาสุขจับจอง ใหญ่ใครมองหารักกันทำไม รักคือดวงจันทร์รักคือดวงจันทร์รักคือตะวันรักคือตะวันรักคือไฟอันร้อนแรงไร้จุดหมาย แต่รักฉันแต่รักฉันคือฝันไป ฝันไปลงดวงใจ ฉันได้แต่ฝัน รักบางคราพาใจก็เศร้าหมอง บางครั้งจองให้ใจฉันสุขสันต์ เมื่อมีรักไม่จริงใจต่อกัน ทุกคืนวันผ่านมาฉันฝันไป
เอ่อเสียงตบมือดังๆให้เลยนะคะ จากน้องใหม่ของเรานั่นเองนะคะ